ข้อแรก ฟันของเรามีฟันเบี้ยวและก็ซ้อนเกมากไหม ข้อสอง กรณีใบหน้าเล็กและมีจำนวนฟันเยอะ ข้อสาม ริมฝีปากที่ยื่นออกมาและต้องการให้ปากของเราเข้าไปนะคะ ในสามข้อนี้หากมีข้อใดข้อหนึ่งเอ่อเวลาจัดฟันจำเป็นต้องถอนฟันนะคะ สวัสดีค่ะ แอนนี่ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ เป็นอีกคำถามนะคะที่ถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะ ว่าถ้าจัดฟันจะต้องถอนฟันไหม หรือไม่ต้องถอนฟัน ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าจัดฟันไม่อยากถอนฟันในการจัดฟันกันเยอะค่ะ งั้นเราไปดูกันค่ะว่าแบบไหนที่ควรจะต้องถอนฟันและไม่ถอนฟันค่ะการจัดฟันบอกตรงๆเลยนะคะ ว่ามีแบบจำเป็นต้องถอนฟันและก็ไม่ต้องถอนฟันค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนอื่นคือ ถ้าปรึกษาจัดฟันแล้วคุณหมอบอกว่าต้องถอนฟันนะ เพื่อให้จัดฟันให้สวยต้องถอนฟัน ไม่ใช่แค่เรื่องสวยค่ะ แต่ต้องมีเหตุผลและก็จุดประสงค์ที่ชัดเจนด้วยนะคะ ข้อแรก กรณีที่ฟันซ้อนเกเพียงเล็กน้อย การจัดฟันอย่างเดียวสามารถช่วยให้ฟันเรียงเป็นระเบียบโดยที่ไม่ต้องถอนฟันค่ะ แต่กรณีที่ฟันซ้อนเกเยอะมากนะคะทำให้ไม่มีพื้นที่ในการขยับ และมีฟันที่ขึ้นเกินมามากไปจะต้องทำการถอนฟันเพื่อให้ฟันมีพื้นที่ในการเคลื่อนทำให้ฟันเรียงตัวสวยเป็นระเบียบค่ะ ข้อสอง กรณีฟันเหยินและก็ฟันยื่นนะคะ ในปัจจุบันนี้มีหลายคนที่ไม่ใช่จับฟันเพียงแค่ให้ฟันเรียงสวย แต่ยังต้องการทำให้ปากที่ยื่นออกมาเข้าไปพร้อมกันด้วยนะคะ จะมีหนึ่งในสองคนนะคะที่ต้องการแบบนั้น หากต้องการให้ปากของเราเข้าไปนะคะ จะต้องมีพื้นที่ให้ฟันเคลื่อนเข้าไป จึงต้องทำการถอนฟันค่ะ ข้อสามนะคะ ไม่มีพื้นที่ว่างให้ฟันขึ้นได้ปกติ จึงเกิดเป็นฟันเกินขึ้นมาค่ะ ฟันเขี้ยวคุดขึ้นซ้อนกันนะคะ แบบนี้จะต้องได้ถอนฟันแน่นอนค่ะ การถอนฟันแบบนี้จริงๆแล้วทำให้ฟันที่เคยเบี้ยวซ้อนเกกันอยู่นะคะ สามารถกลับมาเรียงตัวและก็ใช้งานได้ปกติค่ะ และจุดประสงค์ของการจัดฟันก็คือทำให้ฟันและปากเข้าที่และสวยงาม แต่ถ้าไม่ถอนฟันก็ไม่สามารถทำให้จุดประสงค์สำเร็จได้นะคะ จัดฟันต้องถอนฟัน หรือไม่ถอนฟัน อยากรู้สามารถเช็คดูก่อนได้ด้วยตัวเองนะคะ ข้อแรก ฟันของเรามีฟันเบี้ยวและก็ซ้อนเกมากไหม ข้อสอง กรณีใบหน้าเล็กและมีจำนวนฟันเยอะ ข้อสาม ริมฝีปากที่ยื่นออกมาและต้องการให้ปากของเราเข้าไปนะคะ ในสามข้อนี้หากมีข้อใดข้อหนึ่งเอ่อเวลาจัดฟันจำเป็นต้องถอนฟันนะคะ โดยส่วนใหญ่จะถอนฟันกรามซี่ที่หนึ่งก็ค่ะ เป็นฟันที่มีขนาดเล็กและก็มีบทบาทค่อนข้างน้อยในฐานะฟันกรามน้อยนะคะ ดังนั้นฟันซี่แรกจึงมักถูกถอนออกค่ะ แต่บางกรณีเราก็อาจจะต้องถอนซี่อื่นนะคะ เช่นถอนฟันที่ผุเยอะๆ หรือมีรูปร่างฟันไม่สวยไม่ปกติ ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าฟันธรรมชาตินั้นดีที่สุด เป็นไปได้ที่เราจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วทำไมจะต้องถอนฟันออกด้วย อย่างที่บอกไปแล้วว่าการที่จะจัดฟันแบบถอนฟันหรือไม่ถอนฟัน ขึ้นอยู่กับลักษณะการเรียงตัวของฟัน การสบฟันและระดับการยื่นออกมาของฟันนะคะ ฉะนั้นควรให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญวินิจฉัยก็จะดีมากๆค่ะ วันนี้ก็รู้กันแล้วเนาะว่าการจัดฟันกรณีแบบไหนต้องถอนฟันแบบไหนไม่ถอนฟันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเนื้อหาดีๆ หากมีคำถามหรือว่าอยากแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถส่งข้อความกันเข้ามาได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบค่ะ